สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับ ฟาร์มเล็กๆที่การทำนะครับ นี่เราก็ปรับปรุงฟาร์มเพิ่มเติมนะครับนี่ จ้างช่างมา ทำโครงหลังคาเพิ่มเติมนะครับ มันเก่าเป็นไม้นะครับ มันผุนะครับ ก็เลยซื้อเหล็กมานะครับ นี่เหล็ก ตัวซีขนาด 4 นิ้วนะครับ นี่เราทำ โครงหลังคาใหม่นะครับ ทำเองไม่ได้ครับจ้างช่างอย่างเดียว ฟาร์มหนูสไตล์อินดี้นะครับ ฟาร์มเล็กๆนะครับ พื้นที่แค่นี้ครับฟาร์มผมไม่ได้ใหญ่โตมากมาย นี่ก็ เกษตรผสมผสานครับด้านในก็ปลูก ไม้ ด่างแล้วก็พวก ไม้มงคลอะไรบอนทรงบอนสีอะไรเงี้ยครับ บอนต่างๆ บรรยากาศหน้าฟาร์มนะครับออกกำลังกายนะครับ นี่ยาย เราออกกำลังกาย นี่ก็พืชผักสวนครัวปลูกไว้ครับ ปลูกไว้นะครับ ผักสวนครัวนะครับ ต้นหญ้าหวาน ช่างกำลังทำโครงนะครับสั่งเหล็กมานะครับ สั่งทำให้นะครับ ที่แรกว่าจะใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ก็ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับก็เลย สั่งเหล็กมาเลยดีกว่านะครับ จะได้อยู่นานหลายปีนะครับ ใช้ไม้ได้กระผุผ่อนอีกนะครับ ช่วงนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หนูพ่อแม่พันธุ์หนูเนื้อนะครับ พ่อค้าก็ติดต่อมาอยากได้ที่เป็น100 โล200 โล300 โลไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งขายไปหมดนะครับโตไม่ทันนะครับ โตไม่ทัน ทีมงานก็หนูโตไม่ทันนะครับ ถามใครก็บอกไม่มีนะครับ พ่อค้าก็ช่วยหาฟาร์มให้อะไรเงี้ย ที่สามารถ มีศักยภาพ ผลิตหนูได้ทีละเป็นเดือนละ100 โล200 โลนี่ ก็จะมีไหมในภาคเหนือตอนบนอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ จะหายากนะครับเนาะ ก็พยายามหาช่วยนะครับ แต่ส่วนมากฟาร์มใหญ่ๆเขามีตลาดเองอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ส่วนภาคเหนือเรายังเลี้ยงกันน้อยนะครับ ต่างจากภาคอื่นๆนะครับ การกินก็ยังน้อยกว่าภาคอื่นๆเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนภาคกลางภาคอีสานนี่จะกินเยอะนะครับ กับภาคตะวันออกเนี่ยครับ ส่วนภาคเหนือนี่เรายังเลี้ยงน้อยนะครับ ปริมาณก็ยังเลี้ยงน้อย เมื่อเทียบกับภาคอื่นๆนะครับเนาะ แต่ก็พยายามที่จะผลักดันช่วยกันเต็มที่นะครับไม่ว่าจะซื้อหนูจากผมไป หรือว่าไม่ซื้อก็ยินดีช่วยเหลือกันนะครับ ก็ติดต่อพ่อค้าอะไรให้นะครับอย่างพ่อค้าอยากได้หนูผมก็ ติดต่อให้เขาไปรับซื้อถึงหน้าฟาร์มเลยไม่ต้องคนมา ขายให้ผมก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ที่ฟาร์มผมก็ ไม่ใหญ่โตครับฟาร์มเล็กๆแค่นี้แหละนะครับได้เงินมาก็ จ้างชงจ้างช่างมาทำหลังคาอะไรเงี้ย เมื่อก่อนก็เป็นเพียง เพิงเล็กๆนะครับมันเป็นเล็กๆกระเบื้องก็กระเบื้องเก่าๆหลังคาสังกะสีอะไรเงี้ยครับ ได้ตังมาก็เนี่ยเป็นเมทัลชีตอย่างดีแบบหุ้มฉนวนกันความร้อนอย่างดีนะครับ รอบหลังมาได้เงินขายหนูมาก็เอามาลงมาจ้างช่างทำ หนูคอนโดเมื่อก่อนก็ทำแต่ว่า ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่าแม่ผมไม่มีเวลาไม่ค่อยมีเวลานะผมก็เลยรื้อออกแล้วก็เอา มาปลูกพื้นที่แบ่งพื้นที่มาปลูกพวกต้นไม้เพิ่มเติม ควบคู่กับการเลี้ยงหนูนะครับ การเลี้ยงหนูไปด้วยอะไรเงี้ยลองทำหลายๆอย่างดูอะไรเงี้ยครับ เลี้ยงหนูเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ก็พอละนะครับ ถือว่าอิ่มตัวละนะครับสำหรับตัวผมนะ เดินทางถึงจุดนี้ได้ก็ เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ละนะครับ ที่ตั้งเป้าหมายว่า สามารถที่จะ ชนะใจตัวเองแล้วก็ สามารถเลี้ยงหนูขายอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆไว้ดูเล่นอะไรเงี้ย แต่ผมก็ทำเกินเป้าหมายแล้วนะครับช่วยพี่น้องคนเลี้ยงหนู ก็ทั้งเกือบทุกภูมิภาคครับที่ติดต่อมาผมก็ช่วยขายหนูได้ 1,000-2,000 กิโลนู่นนะครับ หนูเนื้อก็เคยส่งไปเกาหลีก็เคยส่งไปละนะครับ ฝั่งลาวก็ส่งไปละนะครับ แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ส่งลาวก็ส่งไปเป็น100-200 ตัวนู่นแหละครับพ่อแม่พันธุ์ นะครับแต่ช่วงนี้มันยุคโควิดตลาด การขนส่งฝั่งลาว ขนส่งลำบากก็เลย ไม่ได้ส่งไปนะครับเมื่อก่อนส่งไปทุกเดือนนะครับเมื่อก่อน ก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องคนเลี้ยงหนูทุกคนนะครับเนาะ นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมนะครับ ผมก็ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ การเลี้ยงหนู การขายหนู การทำตลาดให้ฟรีนะครับ สอบถามปรึกษากันได้ฟรีครับ ผมไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครหรอกครับนะครับ ใครจะมองยังไงผมไม่เคยสนใจนะครับ ผมก็เป็นสไตล์บ้าๆบอๆของผมนี่แหละนะครับ ผมจะเลี้ยง แล้วขายได้ไม่ได้ผมก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ได้ไปผมก็ไม่ได้เอาไปเงินไปสักบาทนะครับ ไปก็ไปกับตัวเปล่า เกิดมาก็เกิดมาตัวเปล่านะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงราย ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ สวัสดีครับผม